สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จ วัดระฆัง ยุคปลาย เป็นพระที่ แตกราย สังคโรคนะครับ เป็นองค์ดังในตำนาน เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหาได้นำคลิปนี้มาลงไว้แล้วครั้งหนึ่งเพื่อนๆ FC ทักเข้ามาพูดคุยกันอย่างล้นหลามนะครับเป็นประเด็นที่ ร้อนมากเลยนะครับองค์นี้แต่เนื่องจากว่าในคราวนั้นพ่อใหญ่มหายังไม่มี กล้อง ขยายกำลังสูงนะครับแต่วันนี้มาแล้วนะครับ จะเอามาขยาย ในกล้องกำลังสูงให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน อย่าง เต็มตาอย่างจะจะเลยนะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับเนื้อปูนเปลือกหอยสุกหมายถึงว่าเอาเปลือกหอย มาเผาแล้วก็ทุบโขกบดให้ละเอียดนะครับเรียกว่าปูนเปลือกหอยสุก แต่ถ้าปูนเปลือกหอยดิบก็คือเอาเปลือกหอยมาโขลกมาสับมาบดโดยไม่ต้องเผานะครับแล้วก็มาผสมกัน คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ บวกกับน้ำมันตังอิ้วนะครับจึงทำให้เนื้อพระนี้ ก่อตัวกันอย่างหลวมๆด้วยกาลเวลาผ่านไปเข้า นะครับเนื้อพระ จึงแตกรายสังคโรคดังที่เห็นนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่า องค์ดังในตำนานองค์ที่เพื่อนๆ FC เข้ามาพูดคุยกันอย่างล้นหลามเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหน้านี่แตกลายสังคโรคด้านหลังนี้ไม่แตกอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ ธรรมดานะครับแต่ว่า ด้านข้างเนี้ย ปริแยกนะครับเห็นไหมครับรอยปริแยก ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานนะครับด้านหลังเนี่ยตามตำนานเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆองค์นี้ เพื่อนๆ FC คนไหนที่กดบอกว่าไม่ใช่ในครั้งก่อนถ้าท่านติดตามคลิปนี้ก็คงจะประจักษ์แก่ใจแล้วนะครับว่า พ่อใหญ่มหาได้พูดถึงเนื้อปูนเปลือกหอยสุกกับเนื้อปูนเปลือกหอยดิบเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกัน ในกล้องขยาย กำลังสูงนะครับแล้วก็ให้เพื่อนตัดสินใจเองว่า เป็นเช่นไรนะครับ คือปกติแล้วพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเพื่อนๆถ้าด้านหน้าแตกลายงาแตกลายสังคโรคแตกรากผักชีด้านหลังท่านจะไม่แตกนะครับ ด้านหลังท่านก็จะเรียบตึงปกติดังได้กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เรามาดูมาชมกันนะครับเพื่อนๆว่า สมเด็จวัดระฆัง องค์ที่พ่อใหญ่มหาได้นำมา ครั้งก่อน คือองค์นี้แหละครับที่เราพูดคุยกันแบบ จอแทบพังเลยนะครับ แต่คราวนี้มา ประจักษ์ด้วยสายตาเราแล้วนะครับ เรามาดูมาชมไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้หายจากการสงสัยนะครับเพื่อนๆว่า องค์นี้เป็นเช่นไรกันแน่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือ ขยายกำลังสูงแล้วนะครับเนี่ย เรามาดูพระพักตร์ก่อนนะครับ เพื่อนๆดู ด้านหน้าเป็นไงครับ นี่คือ พระพักตร์ท่านนะครับ ดูลักษณะการแตกของท่านนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับ มีคราบ น้ำมันตังอิ้ว ขึ้นเกลอะเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เหมือนกับคราบไขพระกุพระเก่าเลยนะครับสีเทา สีเทานะครับ แล้วก็มีลักษณะร่องของการแตกไม่เสมอกันนะครับไม่เรียบตึงเลยนะครับเนี่ย รอยแตกท่านก็แตกเล็กแตกน้อยแตกมากล้าวลานออกไปนะครับ องค์นี้ พ่อใหญ่มหาได้ เอาแช่น้ำส้มสายชูแล้วก็เอาแปรงสะกิดออกนะครับเพราะเป็นการ เคลือบลักไว้นะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาอยากดูเนื้อหาด้านในก็เจาะ ดูแล้วก็ พยายามเอาลักออกนะครับด้วยการ แช่น้ำส้มสายชูแล้วก็ค่อยๆสะกิดออกไปนะครับ เราจึงเห็นเป็น ลักษณะคราบสีดำติดอยู่นะครับนี่ เพื่อนๆเห็นคราบสีดำไหมครับนี่ นี่คราบสีดำติดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เกตนะครับ เกตนี่จุดซุ้มนะครับ สังเกตดูลักษณะการม้วนของซุ้มระฆังเป็นไงครับเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับ การม้วนของซุ้มระฆังนี่คลาสสิกมากนะครับนี่คือ เรียกว่า ลักน้ำเกลี้ยงหรือว่า ลักดำติดไว้นะครับเนี่ย แล้ว พ่อใหญ่มหาก็ค่อยเอาแปรงแช่น้ำส้มสายชูสะกิดออกก็เห็นแค่นี้นะครับ เนี่ยเราดู เกตสิครับเนี่ยโคนเกตนี่อวบเหมือนรูปทรงกลวยเลยนะครับนี่ โคนเกตนี่อวบปลายแหลมเห็นไหมครับ เราดู มุมอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ ดูการแตกของเขาแตกลักษณะแตกลายสังคโรคอย่างเงี้ย ปลอมเจ๊เลียนแบบทำไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ทำได้ ก็ไม่เหมือนนะครับ ก็ทำได้แค่เหมือนแต่มันไม่เหมือนหรอกครับ ของแท้เนี่ย140 ปี150 ปี160 ปี170 ปีโดยประมาณนะครับ ที่ทำอย่างเงี้ย เรามาดู พระสอหรือลำคอนะครับ ขึ้นเป็นลำเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ ดูรอยแตกลายชามสังคโลกท่านนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ ที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ เรามาดูซอกรักแร้กัน เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูแล้ว คือ ด้านในแขนนะท่านจะม้วนนะครับเพื่อนๆเนื้อนี่จะม้วนหดเข้าไปด้านในเลยนะครับเนี่ย เนื้อนี่จะม้วนหดเข้าไปด้านในแล้วก็ที่เราเห็นนี่คือเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับเพื่อนๆคือเม็ดแดงนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยเป็น เม็ดพระธาตุนะครับเม็ดเทาเห็นไหมครับ ผุดขึ้นในองค์พระแล้วก็ เนี่ย เป็นลักษณะ รอยปิแยกแตกออกเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ย คือเขาไม่เรียบตึงรอบเม็ดมวลสารนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดู ซุ้มระฆัง เส้นซุ้มระฆังนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับเป็นไงครับเนี่ย นี่คือซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆัง นี่คือเม็ดเทานะครับ เม็ดเทาแล้วคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆดูรอบหลุมเม็ดเทานะครับเราจะเห็น คาบไข พระกุพระเก่านะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับนี่คาบแคนไซต์คาบอนาโกไนท์เนี่ย ขึ้นรอบเม็ดเทานี้นะครับ นี่อีกหนึ่งเม็ดที่แขนเพื่อนๆก็ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ ของแท้เขาจะไม่เรียบตึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วการปริออกของเขาครับเป็นไงครับเนี่ยปริออกไปเลยนะครับการแตกแตกลายสังคโรคเห็นไหมครับเหมือนชามดินเผานะ แกกันเผาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูเขามาอย่างนี้นะครับ ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นสิ่งที่ประหลาดมากนะครับแปลกแปลกแต่จริงนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่คือชายจีวรนะครับ เป็นการพาดนะครับพาดจากข้อศอกนี้ลงมาที่หัวเข่าเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูเม็ด เนี่ย เม็ดแดงตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ เม็ดแดงในรอบเม็ดแดงเขาก็ไม่เรียบตึงนะครับเห็นไหมครับมีรอยมีหลุมเล็กๆไต่ตามขอบนี่เห็นไหมครับ หลุมเล็กๆเนี่ยไต่ตามขอบเนี่ย แล้วเรา ดูเส้นบางเส้นเห็นไหมครับเพื่อนๆในหลุมที่ปริแยกเนี่ยเขากลับมีคล้ายๆกับ เกล็ด อนากอไนท์นะครับนี่ ขึ้นตามร่องคราบแคนไซต์ก็จะเป็นแผ่นเหมือนหินอ่อนบางเคลือบส่วนอนากอไนท์เนี่ยก็จะเหมือนผุยหิมะนะครับเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆตามร่องเนี่ย ขาวๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูแปลกประหลาดมากนะครับ ดูของจริงของแท้ยังไงก็เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูเม็ดดำตรงนี้สิครับ อันนี้ จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบก็ยากที่จะลำบากนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงเขาก็จะไม่แดงชมพูก็จะแดงอมน้ำตาลอย่างนี้นะครับขณะเดียวกัน รอบเห็นไหมครับเพื่อนๆดูรอบเม็ดแดงสิครับเป็นไงครับเนี่ย เหมือนกับ เป็นลำ เป็นสายเกลือแร่รอบเม็ดเลยนะครับอย่างเงี้ย ถ้าปลอมเจ๊เลียนแบบทำไม่ได้นะครับ ต้องให้เวลาธรรมชาติ100 กว่าปีขึ้นอ่ะที่ทำได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราจะบอกว่าเป็นพระเลียนแบบไม่ได้นะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงแล้วนะครับองค์นี้เพื่อนๆบางท่านที่มีองค์ความรู้ใจที่สงบนิ่งเยือกเย็นนี่ท่านก็ เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยเพราะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยดิบกับเนื้อปูนเปลือกหอยสุกคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับ ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจแต่พอมาเจอ อัตรากล้องขยายกำลังสูงแค่นี้เพื่อนๆ คงประจักษ์แล้วนะครับทีนี้ พ่อใหญ่มหาเอามาให้ดูแล้วนะครับ คงจะไม่มีคำไหนมา เปรียบเทียบได้อีกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูความงามของท่านดูมหัศจรรย์นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับเป็นเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ สีขาวเลยนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับนี่คือเม็ดพระธาตุรอบเม็ดพระธาตุก็เหมือนกับเม็ดแดงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ คือเขาไม่เรียบตึงติดกับเม็ดพระธาตุคือมัน มีคราบไข มีคราบเทา ขึ้นมาเกลอะเต็มทั่วองค์พระเลยนะครับ คล้ายจะบ่งบอกว่านี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วแหละครับ ที่คลาสสิกมากกว่านั้นเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับ เป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับ มโหฬารนะครับเพื่อนๆดู ขนลุกขนพองเลยนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุที่กลายเป็นหินอ่อนนะครับเพื่อนๆดูสิครับเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ท่านเป็นไปได้ยังไงท่านเกิดขึ้นได้ยังไงครับเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะมาบรรยายได้นะครับไม่มีอะไรที่จะมาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ถูกต้องไหมครับเนี่ย ดูรอบเม็ดพระธาตุสิครับเนี่ย แยกออกมาเลยนะครับแตกออกมาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย งามมากนะครับ งามจริงๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะมีคำตอบ คำอธิบายอยู่ในใจแล้วนะครับทีนี้ เราจะได้หายสงสัยกันเสียทีนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับพระแท้นี่อยู่กับพวกเราชาวบ้านธรรมดา มันดูเหมือนแบบไม่มีค่าไม่มีราคานะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่เผอิญว่าถ้าพระเนี้ยองค์เนี้ยไปอยู่กับ ใครก็ตามที่มียศมีตำแหน่งนี่ ขึ้นคอห่มจีวรโชว์ด้านนอกเสื้อซะหน่อยเนี่ย คงจะพูดคุยกันเป็นแรมปีเลยทีเดียวแหละครับ นี่คือ ฐานหมอนรองสิงข้างล่างนะครับเพื่อนๆนี่คือฐานหมอนรองสิงนะครับข้างล่างดูสิครับดูการแตกของเขา องค์นี้แตกลายชาม สังคโรคนะครับนี่เป็นลักษณะการลงรักดำไว้นะครับ ติดไว้ที่องค์พระนะครับเป็นการลงรักดำไว้นะครับเพื่อนๆที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเป็นเช่นไรนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เนื้อบอบช้ำเป็นเช่นนี้เองนะครับ เพื่อนๆว่าเนื้อบอบช้ำเป็นเช่นไรก็ดูไว้ก่อนนะครับนี่แหละครับ เนื้อบอบช้ำนะครับ ดูด้านข้างก็ปีแยกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ด้านข้างปีแยกนะครับ เราเห็น ไหมครับรอยปีแยก ขณะเดียวกันเราเห็นเนี่ยนี่คือเม็ดแดงนะครับ รอบ เม็ดแดงนี้ก็ ยุบแยกแตกออกเลยนะครับเนี่ย สวยงาม เราดูการปีแยกของขอบข้างนะครับเพื่อนๆเป็นไงครับเนี่ย นี่คือการปีแยกของขอบข้างนะครับ ปีแยกออกเลยนะครับเนี่ย หาดูหาชมยากนะครับอย่างนี้ เป็นธรรมชาติ ยาวลงมาเลยนะครับปีแยกยาวลงมาเลยนี่ ขณะเดียวกันเราเห็นเป็นลักษณะเหมือน รอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับนี่เหมือนรอยปูไต่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสายเกลือแร่เลยนะครับ เนี่ยลักษณะเป็นรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆนี่รอยปูไต่ นี่ก็ รอยปีแยกขอบข้างปีแยก ด้านหลังท่านจะไม่แตกลายสังคโลกนะครับเพื่อนๆด้านหน้าแตกลายสังคโลกด้านหลังนี่ปกติธรรมดาอย่างนี้นะของแท้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าด้านหน้าแตกลายสังคโลกด้านหลังก็แตกด้วยนี่ก็น่ากลัวนะครับให้พิจารณาใหม่นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้เช่นนั้นนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูเนื้อหาสาระท่านนะครับเป็นไงครับ เหมือน เนื้อเน่าไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเนื้อบอบช้ำนี่แหละครับเนื้อบอบช้ำเนื้อเน่าก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ตามตำราที่ได้กล่าวไว้เป็นเช่นนี้เองนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะ เป็น เรียกว่ารอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ยรอยปูไต่นะครับ แล้วสีเขานี่ฉ่ำอุ้มด้วย น้ำเลยนะครับคล้ายๆกับน้ำมันตังอิ้วนะครับ เราดูด้านข้างอีกรอบนะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือเม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง ของแท้เป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนๆนี่เราเห็น เม็ดแดงถูกต้องไหมครับเนี่ยนี่คือเม็ดแดงนะครับ แล้วก็รอบเม็ดแดงเป็นไงครับปีแยกแตกออก เม็ดแดงเนี่ยองค์หนึ่งอ่ะมีประมาณสัก 4-5 เม็ดนะครับ แต่ถ้า 3-4 เม็ดกำลังพอดีนะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เช่นนั้นนะครับ ถ้าแดงเต็มองค์เลยนี่ก็ให้พึงระวังนะครับ เม็ดแดงเนี่ยไม่ต้องมีมากหรอกครับมี 3-4 เม็ดนี่ก็โอเคแล้วนะครับ เรามาดู ด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆดูมุมตรงนี้นะครับ เราเห็นอะไรไหมครับนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับเพื่อนๆเม็ดพระธาตุแล้วเราก็จะเห็นเนี่ย ขอบเป็นไงครับขอบเนี่ยความฉ่ำเห็นไหมครับ อุ้มน้ำเขียวเลยนะครับเนี่ย รอบองค์พระเลยนะครับ แล้วก็ดูสิครับดูหลุมแต่ละหลุมนะครับนี่ดูรอยปีแยกของท่านแต่ละช่วงนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย เราดูรอยปีแยกนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับเพื่อนๆนี่ ความงามที่เป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังนี่ไม่ต้องแตกลายสังคโลกนะครับด้านหลังก็ต้อง เป็นลักษณะหลังอย่างนี้นะครับเป็นของแท้เลยนะครับ ถ้าองค์ไหนด้านหน้าแตกลายสังคโลกด้านหลังก็แตกด้วยนี่ก็น่ากลัวนะครับ เพื่อนๆดูเนื้อเขาสิครับ เนื้อบอบช้ำนะครับ เนื้อบอบช้ำเนื้อเน่านะครับ ดูคราบไขผ้าเก่าผ้ากุดูคราบน้ำมันตังอิ้วดูรอยหนอนด้นสิครับ เป็นหลุมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยหลุมเล็กหลุมน้อยเต็มไปเลยนะครับ อย่างเงี้ย ปลอมเจ๊เลียนแบบทำยังไงครับเพื่อนๆทำไม่ได้นะครับปลอมเจ๊เลียนแบบเนี่ยอันนี้คือของแท้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะแค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ ดูรอยปีแยกเนี่ย ขอบข้างนี่รอยปีแยกนี่มีทุกสี่ขอบเลยนะครับสี่มุมเลยนะครับรอยแตกแยก รอยปีแยก เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ